สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในช่วงเย็นนะครับผมสำหรับ1 ทุ่มนะครับวันนี้ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากเคาะจอเคาะหัวใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมวันนี้ครับก็จะพาผู้พี่ไปดูนะครับผมทางด้านของฟุตบอล5ลีกใหญ่กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับผมในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับผมและผมก็จะพาผู้พี่นะครับผมไปดูแล้วก็จะพาไปมีรอยยิ้มไปด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ เด็กชายชาตะวันนะครับผมสวัสดีพี่อานนท์นะครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วครับกดเคาะหัวใจผมเยอะๆครับสำหรับทางด้านของวันนี้ครับ5ลีกใหญ่ครับเราต้องเริ่มกันที่ทางด้านของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับผมวันนี้ฟุตบอลนะน่าสนใจกันเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมกับสเปอร์นะครับผมวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเจ้าบ้านนะผมก็จะมีทางด้านของวิซ่าครับที่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับผมเอ็มบูโมอะไรพวกนี้นะครับผมหลักสำคัญครับผมทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับผมก็อยู่กันครบเลยนะครับผมส่วนทางด้านของสเปอร์ครับตัวผู้เล่นเจ็บเยอะนะครับผมก็ วันนี้ครับก็จะมีทางด้านของลิซาลิชันนะครับผม คูลูโซกี้นะครับผมแล้วก็รวมถึงทางด้านของซองฮึงมินนะครับที่ยืนเป็นนะครับผม ประจำการนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ให้กับเพื่อนๆผมสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพร้อมแล้วก็ไปดำเนินรายการด้วยกันนะครับผมโอเคไหม โอเคนะครับผมสำหรับผู้พี่หน้าไลฟ์นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม สำหรับทางด้านของ TikTok นะครับผมลงไลฟ์ก่อนละกันนะครับผมช่องนี้ไม่ดีนะครับ
กระบอกกลางปิด
มามูสครับตัวใหม่แล้วก็ฟิลโฟเดน
อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากเคาะหัวใจนะครับผมแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมเวลาผมขึ้นไลฟ์จะได้แจ้งเตือนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสอันนี้แป๊บ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูฟุตบอลด้วยกันนะครับผมทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมแล้วก็ สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะฮะผมก็มีน่าสนใจเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของสเปอร์ครับสเปอร์พบกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนะครับผมวันนี้สเปอร์เนี่ยนะครับก็มาในรูปแบบเดิมนะครับผมก็จะมีผู้เล่นหลักๆอย่างซอนเทืองมินนะครับผมริชาริสันนะครับผมที่หายเจ็บกลับมานะครับผมรวมถึงด้านของบิซูมานะครับผมวันนี้ครับสเปอร์ก็ดูดีนะครับผมวันนี้เท่าที่ผมมองครับสเปอร์เนี่ยผู้เล่นเจ็บเยอะครับไม่ว่าจะเป็นติมอร์เวเนอร์นะครับผมรวมถึงทางด้านของโดมินิกโซลังกี้นะครับผมแล้วก็เบเดนจอสันเจมเมดิสันอะไรพวกนี้เจ็บหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอดูครับว่าวันนี้ทางด้านของสเปอร์เนี่ยนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแต่วันนี้ผมมองดูแล้วครับสเปอร์เนี่ยนะครับผมจาก5เกมพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีครับทำไปถึง10ประตูครับแถมเกมล่าสุดนะครับผมในเกมฟุตบอลยุโรปครับก็ยังชนะทางด้านของเอฟบวกมาได้ถึง 3-0 นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมไปพลาดท่าแพ้กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มาเท่านั้นเองนะครับวันนี้ ใครที่ดูเหมือนผมครับทางด้านของสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสนะที่จะไปดูหมอกที่ภาคเหนือได้นะครับผมเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับผมโอเคนะเพราะว่าการที่เขาเจอกันเนี่ยนะครับผม5ครั้งที่ผ่านมานะพวกพี่ๆนะครับมีไม่ต่ำกว่า4ประตูทุกๆเกมนี่ครับเพราะนั้นวันนี้ผมก็ให้มองได้ครับสำหรับการที่ไปดูหมอกที่ภาคเหนือสำหรับสเปอร์เนาะ ไปกันต่อครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมวันนี้ใครเป็นแฟนแมนยูบ้างนะครับผมคอมเมนต์หนึ่งให้ผมหน่อยละกันนะครับผมวันนี้ครับมาเจอกับทางด้านของนมข้นเนี่ยครับผมคริสตัลพาเลซนะครับผมก็พาเลซเนี่ยก็มีผู้เล่นหลักๆอย่างมาเตต้านะครับผมอิสไมลาซานะครับผมแล้วก็ มิเชลเนี่ยครับผม วันนี้ครับสำหรับทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ยเขาก็ถือว่าทำทีมมาได้ดีเหมือนกันนะครับผมในช่วงนี้นะผมต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยวันนี้ครับจะได้เปรียบก็คือว่าเล่นในบ้านครับ ตัวอะไรเนี่ยพี่บูมบอกว่าแมนยูอยู่หน้าโปรไฟล์ใครอ่ะนะครับผมบายินเดียเหรอนะครับผม <laughs> โอ้ผมเห็นแล้วนะโปรไฟล์โรม่าว่าไงจานเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับผมพี่ประชาสรรนะครับผมสำหรับทางด้านของโรม่านี่ครับวันนี้ผมพาไปทั่วยุโรปเลยกันละกันนะครับผมสำหรับทางด้านของแมนยูเนาะวันนี้ครับก็จะใช้ทางด้านของ กานาโชนะครับผมเซิร์กซีอัมมัดนะครับผมถ้าผมคาดการไม่ผิดเนาะก็จะเป็นผู้เล่นหลักๆเหมือนเดิมครับบูโน่เฟอร์นันเดสอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับก็จะมองดูแล้วครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ใครก็ชื่นชอบในค่ำคืนนี้เนาะแต่ผมมองดูแล้วครับว่ามีโอกาสนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยเขาต้องการ3คะแนนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูเขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับเหมือนรูเบน อโมริมเนี่ยเริ่มจับทีมจับทัพได้แล้วว่าจะใช้ตัวไหนยังไงดีนะครับผมก็ แมนยูเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่นับรวมช่วงแรกๆนะครับผมพวกเขาก็ทำผลงานมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่23 เกมเนี่ยทำไปได้แค่28 ประตูเท่านั้นและเสียไปถึง32 ประตูเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ยังมองว่าแมนยูครับเล่นในบ้านครับเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับพาเลซก็เป็นทีมที่มาตรฐานเกมรับไม่ค่อยดีครับเสียไปถึง30 ประตูจาก23 เกมเหมือนกันนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมมองว่าทางด้านของพาเลซนะครับผม บุกไปเนี่ยนะครับผมเต็มที่อ่ะไม่ชนะแมนยูหรอกนะครับผมแต่แมนยูนี่แหละจะชนะพาเลซหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันดูเนาะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนแมนยูนะครับผมหรือแฟนทีมอะไรก็ร่วมเชียร์กันต่อละกันนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมจะมีทางด้านของฟุตบอลนอกกระแสมาฝากผู้พี่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่านอกกระแสไปแบบไหนยังไงนะครับผมก็ใต้รูปหน้าโปรไฟล์ผมเลยครับ location ผมจัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมไปโลมาต่อนะครับใครจะให้ผมไปโลมาเมื่อกี้นะครับยังอยู่ไหมนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าโลมาว่าไงนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็ เฮ้ โลมามันเตะไปเมื่อวานไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่าวะ โลมามันเตะไปเมื่อวานไม่ใช่เหรอบาซ่าแล้วครับผม บาซ่า คงงงอยู่ให้มาบอกว่าบาไอโลมาว่าไงจานนึกขึ้นได้ว่าบาซ่าไอโลมาแม่งเตะไปเมื่อวานนะครับบาซ่าก็ได้นะวันนี้ครับสำหรับทางด้านของบาซ่าวันนี้เจอกับอาราเบสในช่วง2 ทุ่มนะครับผู้เล่นตัวจริงออกแล้วนะครับผมก็จะมีทางด้านของลาฟินยานะครับผมโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับผมลามินยาเมาเนี่ยครับผมก็อยู่กันครบนะครับผมสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาครับเกมลุกใช้ผู้เล่นหลักๆครบเลยเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผมส่วนทางด้านของอาราเบสเนี่ยก็จะมีทางด้านของกาเซียเนี่ยผม เกวาร่านะครับผมที่เป็นผู้เล่นหลักๆของเขานะครับผมวันนี้ผมพูดเลยว่าอาราเบสเนี่ยไม่เคยชนะทางด้านของบาร์เซโลนาได้เลยนะครับในการเจอกันหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับผมเพราะนั้นวันนี้ครับพวกพี่ที่ดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ยนะครับพวกพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับสำหรับบาซ่าครับยังไงก็มีรอยยิ้มนะครับอยู่ที่ว่าจะมีรอยยิ้มแบบไหนยังไงเท่านั้นเองนะครับลองเปิดใจดูนะครับผมสำหรับบาซ่าวันนี้นะครับช่องนี้นะครับสำหรับ TikTok เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับโดนข้อจำกัดอีกแล้วนะครับผม
โอ้ย นอนหญิงเปิดไม่ค่อยสวยเลยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันจะส่งผลกระทบถึงนอนใหญ่
อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับ วันนี้ครับก็มาพบกับผมอีกช่องหนึ่งนะครับช่องนี้ไม่รู้ก็ถ้าไม่ได้อีกก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในช่องนี้กันละกันนะครับผมถ้าไม่ได้อีกก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับช่องของผมนะครับผมสำหรับผู้พี่นะครับใครที่ยังไม่รู้จักผมก็ฝากเคาะจอเคาะใจกันละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเราเข้ามากันก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มดำเนินรายการกันเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมก็ได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับทางด้านของโปรแกรมฟุตบอลดีๆนะครับผมที่เอามาเสิร์ฟกันนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับผมสำหรับเส้นทางฟุตบอลนะครับผมก็จะพาไปดูนะครับผมและก็จะพาไปมีรอยยิ้มแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็น่าสนใจนะครับผมเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่จะลงพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมคริสตัลพาเลซเนี่ยนะครับผมก็ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่เหมือนเดิมครับ พูดไปแล้วไม่เอาดีกว่าไปที่อื่นดีกว่าวันนี้ก็ ฟุตบอลมันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมสำหรับนอกกระแสวันนี้ก็มีมาจัดให้เหมือนเดิมนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับผมเยอรมันบุนเดสลีกา2นะครับผมที่น่าสนใจนะครับสำหรับเยอรมัน2นะครับผมโอ้โหโรมาเนียแม่งสโลวีเนียแม่งฟุตบอลแม่งยิงกันกระจุยกระจายเลย เพิ่งจะเห็นในช่วง1 ทุ่มนะครับผม อ่ะวันนี้ครับเยอรมันบุนเดสลีกา2นะครับผมมีให้ติดตามกันนะครับผู้พี่ๆนะ1 ทุ่มครึ่งนะครับผมใครที่ชื่นชอบใน เรื่องของการไปดูหมอกที่ภาคเหนือเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอรมัน2ครับเป็นหนึ่งทีมที่น่าติดตามนะครับผมเป็นลีกที่น่าติดตามด้วยวันนี้ทางด้านของฮัมบูร์กครับเจอกับทางด้านของฮันโนเวอร์นะครับผมฮันโนเวอร์เนี่ยนะครับผมพวกเขาเป็นทีมที่แบบว่าไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ4เกมมาแล้วนะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างฮัมบูร์กเหมือนกันนะครับก็ไม่แพ้ใครมาเหมือนกันเลย นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมมาดู head to head ของพวกเขานะครับเป็นทางด้านของฮันโนเวอร์ครับที่ชนะทางด้านของแฮมเบิร์กมานะครับผมทั้ง2เกมล่าสุดนะครับ 3-4 และ 1-0 นะครับผมและวันนี้ครับทั้งคู่ครับมีสถิติการทำประตูกันเนี่ยนะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับอย่างเจ้าบ้านเนี่ยผมทำไป12ประตูนะครับจาก5เกมนะครับผมและนะครับผมทีมเยือนเนี่ยนะครับผมเป็นทีมที่เสียประตูน้อยครับเสียไปเพียงแค่8ประตูในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมวันนี้ผมก็ยังมองว่าเยอรมัน2นะครับมีโอกาสครับจะไปดูหมอกที่ภาคเหนือได้นะครับผมสำหรับทางด้านของฮันโนเวอร์นะครับผมและต่อไปครับทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับผมไกเซอร์สลาวเทิร์นเนี่ยผมก็เป็นฟุตบอลเยอรมัน2เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นทีมที่น่าติดตามครับไกเซอร์สลาวเทิร์นเนี่ยนะครับจาก5เกมล่าสุดครับทำไป10ประตูเนี่ยผมและเสียประตูน้อยครับแล้วก็ทีมเยือนเนี่ยนะครับ5เกมก็ทำไป7ประตูเหมือนกันนะครับคู่นี้ครับ head to head ครับมาเจอกันเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นครับเกมล่าสุดที่ชนะมาครับ 0-1 นะครับผมวันนี้ผมก็ยังมองว่าทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับผมจะเป็นฝ่ายสอบผ่านมากกว่านะครับผมและใครที่ชื่นชอบการที่ไปดูหมอกที่ภาคเหนือครับผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมสำหรับทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับต่อไปนะครับผมก็พาร์ดบอล07ครับเจอกับทางด้านของกอเทอร์เฟิร์สนะครับผมพาร์ดบอล07เนี่ยนะครับผมก็ จาก5เกมครับเพิ่งชนะดามสตัดมาได้เกมเดียวครับส่วนทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สครับ5เกมที่ผ่านมาครับ3เกมล่าสุดดีกว่าเนี่ยแพ้ยับเลยครับแพ้มา3เกมติดเลยแพ้ไกเซอร์แพ้ทางด้านของมุนเตอร์เนี่ยครับผมแพ้ฮัมเบิร์กครับ 5-0 นะครับผมและเป็นทีมที่แบบว่าเสียประตูเยอะในช่วงนี้นะครับสำหรับทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สนะครับผมและวันนี้ครับ Head to Head ที่พวกเขาเจอกันมาเนี่ยผมมักจะไม่ค่อยมีประตูสักเท่าไหร่ครับจบกัน 1-0 และ 1-1 นะครับในล่าสุดนะครับเพราะนั้นวันนี้ถ้าผู้พี่นะครับผมชื่นชอบในการที่ไปดูหมอกที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับสำหรับเยอรมัน2ครับผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับพี่ร้านจ้าเอ๋ นะครับผมเข้ามาแล้วฝากข้อหัวใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ครับใครที่แบบว่าไม่รู้จักผมเนี่ยก็เคาะหัวใจให้ละกันนะครับผมจะได้แบบว่ามีกำลังใจไลค์หน่อยช่องนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วฝากเคาะหัวใจนะครับผมแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับเวลาผมขึ้นไลฟ์จะได้แจ้งเตือนพวกพี่ๆนะครับผมโอเคนะพี่วันชัยครับผมกดหัวใจผมหน่อยนะครับผมช่องใหม่นะครับไม่รู้ว่าฟีดดีหรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยจะแบบว่ากำลังเอามาทดสอบด้วยนะครับผมก็ฝากเคาะหัวใจให้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผู้พี่ๆเนี่ยนะภาพเสียงไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยไปที่บ้านแดงได้นะผมก็มีไลฟ์สดที่บ้านแดงด้วยนะครับ search หากำนันหมีแล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอช่องผมเวลาผมไลฟ์ก็จะได้แจ้งเตือนนะครับผมวันนี้ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกันแล้วกันสำหรับทางด้านของซิตี้อาร์เซนอลผมพาไปดูเลยนะครับวันนี้ผมว่างพอดีนะ สวัสดีพี่ธนิตด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลครับวันนี้คุกกี้กล่องสีแดงครับก็จะเป็นทางด้านของคลายฮาเวตนะครับมาติเลลี่นะครับผมทอสซานะครับผมกองกลางก็จะเป็นพวกดีแคนไลท์ โทมัสปาเตโอลิงกาดนะครับผมสำหรับเกมลุกของพวกเขาเนี่ยนะครับก็อยู่กันครบทั้ง6ตัวนะครับเกมรับเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกาเบรียลเนี่ยครับผมแล้วก็ซาลิบาเนี่ยครับผมก็อยู่กันครบนะวันนี้ผมบอกเลยรวมถึงทางด้านของทิมเบอร์นะครับอาร์เซนอลเนี่ยของจริงอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับทางด้านของซิตี้ครับวันนี้ก็จะมีฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมรวมถึงทางด้านของโอมามามุสนะครับผมที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่ลงมา ทดแทนนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะโอมามามุสครับก็ ล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาจากทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีทางด้านของโควาซิตนะครับผม แล้วก็กุนโดกันครับดาวิดซิลวาเนี่ยผมวันนี้ก็ลองดูครับวันนี้ผมคิดว่าซิตี้เนี่ยก็เป็นทีมที่แบบว่าเอาจริงอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ด้วยมาตรฐานทีมนะครับต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็แพ้เชลซีชนะเชลซีชนะขับบูธมาได้นะครับผมและจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยไอซิตี้เนี่ยทำไปถึง16ประตูเลยนะครับผมเป็น1ทีมครับที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมก็ค่าเฉลี่ยแล้วนะครับผมเขาจะมีมากกว่า2ประตูทุกๆเกมเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ครับซิตี้ดูดีครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมก็5เกมไม่แพ้ใครอ่ะนะครับผมก็ดูดีอ่ะผมไม่อยากจะพูดเยอะพูดไปก็นะครับเดี๋ยวหาว่าเข้าข้างคนนู้นคนนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสครับซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยไปดูหมอกที่ภาคเหนือได้นะครับผมถ้าเกิดว่าผู้พี่ชื่นชอบในเส้นทางฟุตบอลเหมือนกันก็ติดตามกันมาได้นะครับ GPS ผมปักไว้หน้าโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครจะไปตามผมกันต่อก็ตามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปร่วมจอยกันละกันเนาะ